สวัสดีครับ วันนี้ร้าน บี เอ็ม Solar Cell จะมารีวิว Solar Box นะครับ ของทางร้าน บี เอ็ม Solar Cell กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ Solar Box ของเรา เวลาเราส่งให้ลูกค้าเราก็แพ็คแบบนี้ใส่โฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมี สายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ เวลาเราอยากจะพ่วงแบตเตอรี่เราก็สามารถพ่วงได้ มีรีโมทให้นะครับ มีฟิวส์ให้ รีโมท เป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ ขนาด สิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับ เอาไว้ชาร์จไฟบ้านนะครับ ในกรณีลูกค้าที่ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์เราก็ชาร์จไฟบ้านได้นะครับ ในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าตาลักษณะอย่างนี้ น้ำหนักไม่ ไม่หนักมากนะครับ สิบหก กิโล นะครับ เราก็จะมีรีวิวทดสอบให้ดูนะครับ ในการต่อแผง ของเราก็ต่อง่ายๆนะครับ ก็คือ ขั้วบวกต่อบวก ลบต่อลบนะครับ เราบังคับด้วยสีกับขั้วอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาไปเสียบกับ Solar Box เราได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ เสียบเข้าตรง เอ็ม จี โฟร์ นะครับ เอ็ม จี โฟร์ มันจะบังคับขั้วให้อยู่แล้วนะครับ พอเสียบปุ๊บ วิธีการใช้งานก็ ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เบรกเกอร์สีแดงๆอยู่ข้างหลัง Solar Box นะครับ แล้ว ทีนี้ charger เราก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ เริ่มชาร์จเข้าแบตแล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็นรูปแบต รูปแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ สถานะถ้าไม่เคลื่อนไหวก็แสดงว่าแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่นะครับ ตัวนี้สถานะโวลต์ชาร์จนะครับ สิบสาม โวลต์ แล้วก็ตัวนี้เป็น ดิจิตอลแสดง โวลต์ output นะครับ ก็คือ สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง รูเสียบไฟนะครับ เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จแบต โทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบลูทูธ แล้วก็มีปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ ให้ สองปลั๊กนะครับ ก็เราจะมาเชื่อมต่อบลูทูธให้ดูนะครับ นี่ปิดแล้วเปิดใหม่ ปิดนะครับ มี on off เปิดใหม่ แล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อบลูทูธให้ดู เริ่มกันเลย นี่นะครับ เป็นบลูทูธ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะมาทดสอบกันนะครับ มีพัดลม นะครับ ขนาดเท่าไหร่ ขนาดตามนี้กำลังวัตต์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ กาน้ำร้อน
แงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและ
นะครับ แล้วก็เครื่องปั่น แล้วก็หม้อหุงข้าว นะครับ เครื่องปั่นอาจจะ สกปรกหน่อย <laughs> เพราะว่าใช้งานทุกวันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ซึ่งไปอยู่ในตัวนี้แล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย แบตเตอรี่นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบให้ดูนะครับ ทดสอบ ต้มน้ำร้อนก่อน ตัวนี้มีน้ำนะครับ ผมมัน เปิดน้ำ แบบนี้ เดี๋ยวเสียบให้ดูเลยนะครับ
แงนมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉัน
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันร้อนไหม
ไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรัก
เสียบเครื่อง ปั่นพริก เดี๋ยวเราจะปั่นพริกให้ดู อันนี้ปิดด้วย เออ อันนี้ปิด ปิดแล้วนะ มาลงที่ อืม ปั่นพริกให้ดู อันนี้เราใช้พร้อมกันนะครับ ใช้เครื่องปั่นขนาด หกร้อย วัตต์ เครื่องปั่นพริกขนาด หกร้อย วัตต์ แล้วก็มาบวกกันกับ กาต้มน้ำร้อนขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็หม้อหุงข้าว เสียบหม้อหุงข้าวนะครับ อันนี้ นี่หม้อหุงข้าว เราใส่น้ำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สวัสดีปีใหม่ซินเนียค่อยเลิกนะครับ ต้อนรับช่วงเทศกาลตรุษจีนปี
ตอนนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตอน
นะครับ และวันเสาร์สบายๆ แบบนี้มาพบกับโจโจ้เบนซ์รับชมคลิปเต็มเดี๋ยวเราไปดูรถไฮไลท์กันก่อนเลยครับ
เที่ยงนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวเรากดหุงข้าวแล้วนะครับ แสดงสถานะตรงหุงข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าข้าวสุกไหม ตัว Solar Box ตัวนี้นะครับ สามารถ รองรับแผงโซล่าเซลล์ขนาด สามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยแปดสิบ หรือ สี่ร้อย โวลต์ อ่า สี่ร้อย วัตต์ นะครับ ได้จำนวน สี่แผ่นถึง ห้า แผ่นนะครับ โดยวิธีการ ต่อขนานแผงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัว Solar Charger ตัวนี้ อ่า กระแสโวลต์ชาร์จนะครับ ได้ไม่เกิน หกสิบ โวลต์ แต่ รับแรงดันได้ หกสิบ โวลต์ ไม่เกิน หกสิบ โวลต์ นะครับ กระแส ห้าสิบ แอมป์ นะครับ เวลาเครื่องร้อนๆจัดๆ มันก็จะมีพัดลม เมื่อกี้เราได้ยินเสียงพัดลมอยู่ในนี้ นี่ พัดลมนะครับ เสียงพัดลม พัดลมทำงาน นะครับ ข้าวไปด้วยนะครับ ต้มน้ำร้อนไปด้วย สบายๆเลย นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้าแปด เจ็ดสี่แปด หนึ่งหกแปดเจ็ด ศูนย์เก้าแปด เจ็ดสี่แปด หนึ่งหกแปดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องนี้ให้ดู เห็นควันไหม ไม่น่าจะเห็น อืม ตอนนี้เราจะชงกาแฟให้ดูนะครับ โอวัลตินด้วยกาแฟด้วย
แก้วนี้แหละโมเมนต์พิเศษสำหรับผม เนสกาแฟโกลด์เครมา
เหมาะสำหรับคน อ่า อยากประหยัดไฟ เอาไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ เสียบปลั๊กทีวีตู้เย็น โทรทัศน์ ได้นะครับ นี่ ใส่ตรงนี้เลย
ที่ข้างในฉันมีอะไรให้เธอมาไว้หมดทั้งชีวิตและหัว
เสียบข้าวเครื่องปั่นก็ได้ นี่เครื่องปั่น กด มากดเครื่องปั่น ละเอียดเลย หุงข้าวไปด้วย นะครับ พอแล้วมั้ง ละเอียดแล้ว มาเปิดพัดลมให้ดูด้วยนะครับ เปิดพัดลมนะครับ เราก็ชาร์จไปด้วยนะครับ ขั้นตอนมี หนึ่งขั้นตอนนะครับ ซื้อแผงมาแล้วก็เสียบ เสียบสายข้อต่อที่แผงนี้นะครับ เสียบสายข้อต่อแล้วก็เดินสายไป แล้วเราก็ไปเสียบข้างหลัง ข้างหลังได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบข้างหลังได้เลย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด นะครับ ตัวนี้สามารถพ่วงแบตเตอรี่ได้นะครับ ถ้าซื้อไปอีกก้อนหนึ่งก็ก้อนนี้เลย นะครับ เราจะแพ็คให้แบบนี้เลย แล้วเราก็มาต่อพ่วง นะครับ ต่อพ่วงกับขั้วนี้นะครับ นี่ขั้วนี้ ต่อขนานเข้าเลยนะครับ บวกบวกลบลบนะครับ จะเป็นชุด สิบสอง โวลต์ ถ้ารวมกันแล้วนะครับ เป็น สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ ได้เลย เราจะได้ชาร์จแบต เราจะได้ใช้งานที่ หลายชั่วโมงมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด ครับ